สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งช่องจินตนา Channel ในเช้ามื้อนี้เนาะค่ะ วันนี้วันที่ 24 มีนาคม 2567 ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวสตาร์ของพ่อเสริฐค่ะ ลาวสตาร์ของพ่อเสริฐมีให้ดูทุกวันค่ะ คุณผู้ชม กะเข้าทุกมื้ออยู่เด้อค่ะ มื้อวาน มื้อก่อนนี่บ่เข้าเนาะคุณผู้ชมเนาะ มื้อวานเข้าค่ะ คุณผู้ชม เข้าเต็มๆ เลยค่ะ ไม่ต้องกลับเลย แล้วก็เข้าตัวเพิ่น ตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะ คุณผู้ชม ตัวเพิ่นเน้นให้ค่ะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็เป็นตัวเด่นตัวรูดค่ะ เข้าค่ะ คุณผู้ชม เข้าหลังจากที่หลุดแค่มื้อเดียวค่ะ ก็นี่แหละค่ะ แนวทางเนาะคุณผู้ชมเนาะ ก็มีเข้ามีหลุดกันค่ะ เป็นธรรมดา แนวทางคำนวณ ขอขอบพระคุณพ่อเสริฐเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาค่ะ จินตนาด้วยลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งทุกมื้อ แบ่งปันมาให้เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ แบ่งปันเพื่อมาเป็นแนวทางค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ มื้อนี้วันพระค่ะ คุณผู้ชม วันนี้วันพระ จินตนายังบ่ได้เอาดอกไม้สดขึ้นเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เอาแต่บายศรีขึ้น แต่ว่าบ่ได้ดอกไม้สดขันห้า บ่ทันได้เปลี่ยนอยู่ค่ะ คุณผู้ชม เป็นหยังคือมีขันห้าสองขัน ก็เพราะว่าขันห้าอีก ขันห้าหนึ่งกะไหว้รถเนาะค่ะ คุณผู้ชม ไหว้เสร็จแล้วกะเอาขึ้นมาวางเทิงหิ้งพระค่ะ ก็เลยดูเป็นขันห้าสองขัน ค่ะ ทุกวันพระจะต้องทำแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชม อย่างน้อยๆ นะคะ ความสุขทางใจ เป็นที่พึ่งทางใจเฮาค่ะ โดยความเชื่อว่าเฮาเฮ็ดหยังที่ดีๆ สิ่งดีๆ จะตามมาจั่งซี้นะคะ คุณผู้ชม เฮาบูชา เฮาเคารพ เฮา บ่ว่าสิเป็นพระคุณพ่อแม่ คุณครูบาอาจารย์ แล้วก็ผู้มีพระคุณกับเฮาเนาะค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายค่ะ ไม่ได้ลบหลู่ บางครั้งเฮาอาจจะปฏิบัติบ่ถูกจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ กะเฮาก็ด้วยขันธ์ห้าค่ะ ขอขมาไปค่ะ คุณผู้ชม เผื่อพลาดพลั้งสิ่งใดไปเนาะค่ะ จะได้มีความสุขสบายใจเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาคิดเฮาเฮ็ดค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ คุณผู้ชม ตื่นเช้ามามื้อนี้รู้สึกอากาศร้อนแฮงกว่าทุกมื้อค่ะ คุณผู้ชมคะ ฝนตกบ่ค่ะ โอ้ย ฝนบ่มีมาหลายมื้อแล้วก็ครึ้มๆ มาตลอด เฮ็ดให้บรรยากาศบ่สดชื่นเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะ น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือสุขภาพ คันเฮามีสุขภาพดี จิตใจแจ่มใสค่ะคุณผู้ชม คิดหยังก็ออกค่ะ เหลียวเห็นหยังก็เบิกบาน มีความสุขไปเบิดค่ะคุณผู้ชม ถ้าเฮามีความทุกข์ทางใจ โอ้ย เห็นอีหยังกะเนาะ เทิงบ่สดชื่นแจ่มใสยังบ่พอค่ะคุณผู้ชม เฮ็ดให้เฮาบ่เบิกบาน เฮ็ดหยังก็บ่อยากเฮ็ดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ มันมาจากสุขภาพทางกายเฮาล้วนๆ ค่ะคุณผู้ชม เฮาบ่รู้ว่าภายในเฮาเป็นหยังค่ะ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพการกินค่ะคุณผู้ชม หน้านี้หน้าร้อนเนาะค่ะ หมากม่วงกำลังสุก หน้ามะม่วงสุกส่วนมาก อหิวา อหิวาค่ะคุณผู้ชม จะเกิดค่ะ มาจากแมลงแมลงเนาะค่ะเนาะ ตามที่เรียนมาแล้วก็เห็นแต่ละปีเนาะค่ะ จะมีคนป่วย ท้องสงท้องเสียหยังก็ว่าไป แล้วที่นี่ก็บ่ต้องมีเด้อค่ะคุณผู้ชม แบบนั้นบ่ต้องพบต้องเจอค่ะ ขอให้คุณผู้ชมจงพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ตื่นเช้ามาเราจงมีความสุขจั่งซี้นะคะคุณผู้ชม ซื้อเลขก็ให้หมานๆ ค่ะ เฮ็ดการงานอิหยังก็ให้ อย่าให้มีอุปสรรคค่ะ จะเดินทางก็ขออย่าให้มีอุปสรรค ขอให้การเดินทางจงราบรื่นและปลอดภัยเนาะค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จินตนากะบ่มีหยังให้คุณผู้ชมค่ะ นอกจากตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐค่ะ ลาวสตาร์ วันที่ 24 มีนาคม 2567 ค่ะ พ่อเสริฐให้มาแล้วค่ะ จินตนายังบ่แล้วธุระอยู่ งานบ้านงานเรือนเนาะคุณผู้ชมเนาะ ต้องมีครบทุกอย่างค่ะ สืบต่อมาเรื่อยๆ ด้วยความสะอาด เพิ่นว่าบ้านเฮือนสะอาด เทวดาก็ให้นิยมสมพรว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม อันนี้พ่อแม่ตายายเพิ่นสั่งสอนมาเนาะค่ะเนาะ อย่าให้เฮือนฮก ถ้าเฮือนเฮาฮก สกปรก เพิ่นก็ว่าเทวดาบ่อยากอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่คุ้มครองว่าซั่น ก็เพิ่นก็อยากให้เฮาทำความสะอาดล่ะค่ะคุณผู้ชม เว้าแล้วก็เป็นการเปรียบเปรยเพื่อให้เราได้ทำความสะอาด เพราะเราพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะ ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาจะให้เบิ่งตัวเลขแนวทางลาวสตาร์ของพ่อเสริฐค่ะ ที่เข้ามื้อวานแล้วก็มื้อนี้ได้มาแล้วหั่น ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชม จินตนาย้ำเตือนอยู่เสมอค่ะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ การคำนวณตัวเลขมาแบ่งปันคุณผู้ชม บ่ได้ใช่ว่าจะเข้าหมดทุกตัวค่ะคุณผู้ชม ก็มีเข้ามีหลุด ถ้าหลุดก็อย่าว่ากันนะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เพราะว่าแนวเฮามัก คันเลขเข้าก็ดีใจนำค่ะคุณผู้ชม ก็ให้ติดตามไปเรื่อยๆ ค่ะ ชอบอันใดก็ติดตามอันนั้นเนาะคุณผู้ชมเนาะ เราไม่มีการว่ากัน คนที่ไม่ชอบเราก็ไม่ว่าค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าเปิดเข้ามาพ้อเห็นเว้าเรื่องเลขเรื่องหยังบ่มักก็แค่ผ่านไปเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ บางทีเห็นหน้าปกมา จินตนาจะบ่เฮ็ดหน้าปกเวอร์เด้อค่ะคุณผู้ชม จะไม่ใช้คำเกินไป เพราะว่ามันจะเป็นการชักชวนคุณผู้ชมให้เขาไปเบิ่งแล้วมันบ่แม่นจั่งซี้ เสียความรู้สึกเนาะค่ะเนาะ เอาไปตามความจริง ไปเรื่อยๆ เรียบๆ ค่ะคุณผู้ชม ไปธรรมดาธรรมดาค่ะ แต่จริงใจค่ะคุณผู้ชม ขอให้คุณผู้ชมจงสมหวังค่ะ เอาค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวสตาร์ของพ่อเสริฐกันได้เลยค่ะ สาธุ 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 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ลาวสตาร์วันที่ 24 ของพ่อเสริฐค่ะ ลาวสตาร์วันที่ 24 วันนี้พ่อให้เด่น 2 รอง 4 กัน 8 ค่ะ เด่น 2 รอง 4 กัน 8 ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาเขียนใส่สมุดเด้อค่ะ มื้อนี้ รู้สึกเวลามันบ่รอเนาะค่ะ คุณผู้ชม เหมือนจะสั่นๆ เพลียๆ จั่งใดก็บ่รู้ค่ะ จินตนาเลยบ่ใส่ AC สายตาบ่ปกติค่ะมื้อนี้ ค่ะ แล้วก็เด่น 2 รอง 4 กัน 8 ค่ะ คุณผู้ชม รูดที่ 2 และ 0 ค่ะ รูด 2 และ 0 หลักหน่วย 0 8 4 7 ค่ะ วินด้วย 2 3 5 ค่ะ วินด้วย 2 3 5 หลักหน่วย 0 8 4 7 ค่ะ รูดที่ 2 และ 0 เลยค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ บนล่างค่ะ คุณผู้ชม บน 93 84 18 74 48 41 28 38 12 20 ค่ะ ส่วนตัวล่างค่ะคุณผู้ชม 40 80 88 73 56 89 90 60 27 และ 44 ค่ะ สามตัวค่ะคุณผู้ชม ชุดสามตัว 138 820 018 28 เอ้ย 268 ค่ะ 148 แล้วก็ 520 ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวสตาร์ของพ่อเสริฐวันนี้ค่ะ วันที่ 24 ค่ะคุณผู้ชม จินตนาเสียงเหมือนแบบคนกินยา กินยาแก้แพ้ไหมคะคุณผู้ชม เพื่อให้ตัวเองหลับด้วย เพราะว่าอาการมันเป็นแบบปวดๆ หัวตึงๆ จากเคมีเนาะค่ะ มันพร่ำเพรื่อค่ะคุณผู้ชม มันก็อึมครึมอยู่ค่ะ จินตนาก็เลยกินเม็ดหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ปกติจะกินครึ่งเม็ดค่ะ กินเม็ดหนึ่งรู้สึกดีขึ้นค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าแคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอค่ะ จินตนาจะออกจากตัวเลขนะคะคุณผู้ชม ขอให้คุณผู้ชมจงหมานๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ มื้อนี้ค่ะคุณผู้ชม เริ่มจากลาวสตาร์ไป ขอให้คุณผู้ชมจงหมานค่ะ ผู้ที่รูดมาแต่เช้า แนวทางอื่นๆ ก็ขอให้หมานๆ นะคะคุณผู้ชม เข้ามาเบิ่งช่องจินตนา จินตนา Channel ในมื้อนี้ ก็ขอให้คุณผู้ชมจงหมานๆ ในตัวเลขที่พ่อเสริฐให้มาในช่องจินตนานี่เด้อค่ะคุณผู้ชม ให้เลขเข้าแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้เพิ่มทุนได้เพิ่มกำไรค่ะคุณผู้ชม การลงทุนคือความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เพราะว่าเป็นแนวทางเลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะคุณผู้ชม แนวทางวันนี้หวังว่าคงจะไม่หลุดค่ะคุณผู้ชม เพราะมื้อวานก็เข้ามาแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะให้เบิ่งของมื้อวานค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอนะคะ เสียงจินตนามีแต่ลม สายตาก็เลยบ่ปกติค่ะ กินเยอะไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม นี่แหละ ถ้าเลือดลมไม่ดีอะไรๆ ก็ไม่ดีไปหมดเลย ค่ะคุณผู้ชมคะ ลาวสตาร์ของพ่อเสริฐเมื่อวานค่ะ ของวันที่ 23 เมื่อวานนะคะ เข้าที่ 77 ค่ะคุณผู้ชม บ่ต้องกลับเลยค่ะ ส่วนหน่วยบวกวินเข้าแค่ 1 ค่ะ หลักหน่วยเข้าแค่ 1 นะคะเนาะ เพราะว่า 1 ไม่ใช่หลักหน่วยค่ะ 1 ที่เข้านะคะ แต่พ่อให้มาหลักหน่วย 1 แต่เลขผลที่ออกก็คือ 417 ค่ะคุณผู้ชม 1 มันไปอยู่หลัก 10 ค่ะ 1 มันสามารถเป็นหลัก 10 หลักร้อยได้นะคะคุณผู้ชมเนาะ หลักหน่วยเนี่ยค่ะ เลขมันสามารถมาตรงกันได้ อย่าบอกว่าบ่เข้าเด้อค่ะคุณผู้ชม แค่มันไม่มา แต่ว่าจินตนาเห็นว่ามี 1 ก็เลยกา 1 ไปค่ะ เพราะว่ามันจับวินกันได้ค่ะคุณผู้ชม หลักหน่วยที่มันวินกันกับตัวอื่นได้นะคะ แล้วก็หลัก 10 หลักร้อยสามารถมาตรงกันกับเลขหลักหน่วยได้นะคะคุณผู้ชม เอาค่ะ อันนี้ของเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม ส่วนของมื้อนี้คุณผู้ชมแคปหน้าจอยังค่ะ แคปเลยค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอเลยค่ะ ของวันที่ 24 วันนี้ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงหมานๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ นะคะคุณผู้ชมเนาะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขกายสุขใจ ไร้ทุกข์ไร้อุปสรรคทั้งหลาย ขอให้มีแต่ความสุขใจตลอดไปนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ